skin เอลสุ เอช โอ เค
列阵在南。
ก็มาอีกหนึ่ง skin นะคะที่ถูกโอนย้ายมาจาก เอช โอ เค นั่นก็คือ skin ของเอลสู่ skin นี้เลยค่ะ ก็เรียกได้ว่าเท่เหมือนกันเด้อ ในส่วนของท่าเดินนะคะ
先行。
ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้เลย เออ ก็เดินนานๆไปมันก็จะหายตัวนะคะ ก็จะมีเป็นแบบนี้เลย ในส่วนการโจมตีปกติก็จะมีลักษณะแบบนี้นะ ทุกคนให้สังเกตดีๆว่าการโจมตีปกติของเอลสุนะคะ มันจะมีแบบเออเขาเรียกอะไรแบบขนนกออกมาด้วยนะคะ เมื่อโจมตีปกติเสร็จเห็นปะที่ปลายกระบอกปืน ในส่วนของ skill หนึ่งก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ
淡定。
เมื่อวาง trap เสร็จนะคะ ก็จะเป็นคล้ายๆกับรูปนกหรือเปล่า อันนี้ก็น่าจะใช่รูปนกแหละเนาะ อยู่ตรงกลางแล้วก็หมุนหมุนหมุนอ้อมเป็นตาแบบนี้เลยนะคะ สีก็จะออกไปทางส้มๆจางๆนิดนึง ในส่วน skill สองนะคะ เมื่อเราซูมนะคะ นี่มันก็จะเป็นรูปนกขึ้นมาประมาณนี้เลยเป็นเงารูปนกเนี่ยขึ้นมาเป็นพญานกไฟนะคะเออขอเรียกว่าพญานกไฟแล้วกันเนี่ยฉันก็รู้สึกเลยว่า
保持分寸就是保持美。螳螂捕蝉，朱雀在后喽。
skill สองของ skin นี้นะคะก็เป็นสีจางๆเช่นเดียวกันเนี่ยทุกคนดูนะเนี่ย
别出声。螳螂捕蝉。
ในส่วนของ ulti นะคะ มันก็เหมือนกับ skill ที่สองเลยก็จะเป็นรูปนกออกมาเช่นเดียวกันเนี่ยแบบนี้เลยค่ะ
淡定。
คือ skill สองกับ skill สามอะ skill ซูมกับ skill สามเหมือนกันเด๊ะๆเลยมีรูปนกขึ้นมา และที่เหมือนกันอีกอันก็คือสีจางเหมือนกันค่ะ สีไม่ได้เข้มเลย ในส่วนของท่าวาร์ปนะคะ ก็จะแอบผิดหวังเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าท่าวาร์ป skin นี้ไม่มีนะคะ อาจจะเหมือนแบบเซฟิร่าหรือว่าวีราก็ได้แบบ ถ้าสมมุติเราได้ skin มาเราก็จะได้แบบท่าวาร์ปประมาณนั้น